โอ้ไอ้คนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้า ไปหัดมาสัก
เป็นไรวะ ทำหน้าบูดเป็นตูดเป็ดไปได้
เปล่านี่ กูก็ทำหน้าเฉยๆ มึงนั่นแหละ อารมณ์ดีผิดปกติ ดีกับคนเดียวแล้วล่ะสิ
ใช่ กูดีกับน้องแล้ว ทำไม ไม่เชื่อเหรอ กูดีกับน้องแล้วจะทำไม
เปล่า ดีก็ดี เออ วันอาทิตย์วันเกิดป๊ากูอะ มึงอย่าลืมนะ
แล้วปีนี้จะเล่นใหญ่ไหม
แน่นอน ปีนี้แซยิด
โอเค กูจะได้เตรียมของขวัญถูก
มึงไม่ต้องเตรียมอะไรมาหรอก เอาแค่คนเดียวมาก็พอ
มึงมีแผลอะไรอยู่ใช่ไหม
รอดู
Oh my god ไอ้เกื้อ มึงมาจนได้ กูซาบซึ้งน้ำตาจะไหล
เล่นใหญ่เหมือนกันนะพี่เจ วันนี้มีคิวอยู่ปะ
จริงๆไม่มีนะ ไหนๆก็มาแล้ว กูแทรกให้ได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เจ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวกูไปจัดการคิวของคิรินให้ก่อนนะ
เออเกื้อได้บอกเฮียหรือเปล่า ว่าวันนี้จะกลับดึก
เปล่าอ่ะ ไม่ต้องบอกหรอกว่าแต่มึงอ่ะ รายงานเฮอี้ยัง
ยังอ่ะ แต่เฮียอี้บอกว่าอย่าดึกเกิน3 ทุ่ม
วันนี้นี่ มึงดูกระดีกระดาผิดปกตินะเนี่ย แน่ มีเรื่องอะไรดีๆบ้างเนี่ย แอะ หรือว่า มึงกับเฮียอี้ เดบิวต์กันแล้วเหรอ
เกือบ จะตะโกนได้ไหม
ไม่ต้องเลยมึงอะยังไง มึงเล่ามาเลย มีพิรุธนะจ๊ะ
ไม่เอา ไม่เล่าเว้ย
แสดงว่าจริง เล่า
ไม่เล่า ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า
เล่ามา มึงอะเล่าของมึงมาเลยยังไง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 
ไม่เล่าเว้ย comeback ยังสรุป
ไหนเข้ามามันก็มีพิรุธแล้วยังไง
โอไฮโอ สวัสดีค่ะ
จัดเตรียมของขวัญให้พ่อคุณเหรียญหน่อยนะ ชิ้นใหญ่หน่อยอ่ะ จะมีแซยิด
เบิ่มเบิ่มค่ะ คุณอี้คะ คุณศรัทธาพ่อคุณคนเดียวนะคะ พยายามติดต่อมาหลายรอบแล้ว จะให้ปฏิเสธไปเลยไหมคะ
เรื่องตึกแถวแถวรามอินทราเหรอ
จริงๆก็ใช่ค่ะ แต่เหมือนจะมีหลายเรื่องนะคะ เขาบอกจะคุยได้ค่ะ ด่วนที่สุด
งั้นนัดเขาพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวผมโทรไป
Sorry ค่ะบอส คุณศรัทธามาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แกเพิ่งเดินเข้าห้องน้ำตอนบอสเดินเข้ามาค่ะ
งั้นให้เขาไปเจอผมข้างบนแล้วกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
คุณเหรียญครับ ทางโรงแรมที่จะจัดงานแซยิกให้เราส่งเมนูมาให้เลือกครับ คุณเหรียญครับ รบกวนได้ไหมครับ อ๋อ ครับขอโทษครับ นี่ครับ
ให้ organizer ตัดสินใจได้เลย
ครับ
แล้ว เซอร์ไพรส์ที่ให้จัดเตรียมมา เป็นยังไงบ้าง
กำลังจัดการให้อยู่ครับ แจ้งคุณท่านไปแล้วคุณท่านบอกว่ายินดีมากๆไม่มีปัญหาเลยครับ
ขอบใจมาก วันนี้กลับเร็วหน่อยก็ได้นะ ผมจะไปละ
เร็วไป ขอบคุณมากครับนาย นาย ขอบคุณครับนาย
เฮ้ยจ้าบมึงเห็นคนนั้นเปล่า โคตรเอาว่ะ เฮ้ย เชี่ยร้านพี่เจมินายแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ วันนี้มันแน่สัส เฮ้ยตรงนั้นก็มีจ้าบ ยังไง
เราว่า เรากลับก่อนดีกว่า
เฮ้ยกลับอะไร ไอ้ป๊อตดิ
อุตส่าห์มาถึงแล้วอ่ะใจใจหน่อยดิวะ
สินไม่เคยมาที่นี่หรอ
โอ้ยอย่างไอ้สินอะปกติ3 ทุ่มก็จำวัดแล้ว
มันไม่มีอะไรไม่ดีหรอก แค่เข้าไปฟังเพลงให้กำลังใจเพื่อน
สวัสดีครับ
เพื่อนๆหนูเกื้อใช่ไหม
ขอรับ
มาดูหนูเกื้อเหรอ
ขอรับ เชิญขอรับ
ไม่ได้ เขาจะไม่รู้ว่าจะขึ้นเล่นนี่
เคยมากันไหม
ไม่เคยขอรับ
มาที่นี่ผิดศีลหรือเปล่า
ไม่ขอรับ ผมมาได้ผมไม่ใช่พระ แล้วอีกอย่าง ผมสมาทานศีลทุกเช้าเลย
อ๋อ เงินที่ให้ทำบุญครั้งที่แล้วอ่ะพอไหม
อนุโมทนาสาธุ ไม่เอาแล้วขอรับ
อย่าบอกหนูเกื้อนะ ว่าผมมาที่นี่ กลัวว่าหนูเกื้อจะเขิน จนร้องเพลงไม่ออก
ขอรับ
งั้น พวกผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้ยนั่นไง เฮ้ย ไปเว้ย
สีเหนือสวัสดี
มานานยัง
โอ้มาถึงเมื่อกี้เลย สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยอะ สวัสดีครับ
จูบ นี่ไม่ใช่จูบ ถ้าจูบอะ ต้องแบบนี้
ถ้าจะบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่อหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไร ที่ไม่เหมือนเก่า แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ถ้าขอเปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันจะเป็นไปได้ไหม เธอ ขอเปลี่ยนแปลงสถานะ เธอ เป็น คน รักของฉันจากวันนี้
เออเหนือศีล นั่งก่อน ใจเย็นเพื่อน พอก่อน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 
เพิ่งมาถึงกันเองนะครับ
อะไรวะ
เกื้อรู้เรื่องหมดแล้วนะครับ เรื่องโฉนดที่ดินของกีรติที่ถูกโอนเป็นชื่อเฮียหมดเลยอะ
ใจเย็นก่อนหนู
โอ้ไอ้คนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้า ไปหัดมาสัก